เหลืองเอ็มแต้มเองมันดอกมันผู้ดีกว่ากั้น
โอ ตัวคักสุดว่าเด้อ มันสิถือกัน
เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น อันนังกรอบเพิ่นว่า
ประกอบแล้ว
หมูป่าบ่จะออก หมูป่าเนี่ยในสไตล์เนี่ย
ไงคือดีเล็กน้อยหัว
มาปีมันก็ยังคิวแห้ง
โอ้คิ้วคิ้วแสบจ้ะ ทำมันนะ
เอาบ่มีเครื่องเลย เป็นเครื่องดอก
ดำเนาะ
ทายังทาเอาเพื่องมาอยู่ เฮ็ดทา บ่ได้เกียมพร้อม
โอ้ยังนี่นี่นอนนี่เนาะ
ข้างนี้ฟ้าปรับเลยเนาะ
เอาที่ยัง เอาที่น้อยอยู่ยันหัวมัน
พอแล้วพอแล้ว
ได้แล้วไอ้ลูก
เอาอีกเป็นยัง
จุดๆมาแล้วเอาเลยแล้ว
พ่อมันนี่ พ่อมันก็ยังไง ที่บ่ใหม่ใหม่เข้ามาเลย
บ่ไหม้ดอกทำไมเฮาเปียก
ไปนะที่ ช่วยหิดกันแต่เนาะ
เอาตัวรอดในป่า
เนาะนะก็โอ้ คือทายนี่ก็ทาย
เฮ็ดคือแพงเนาะลูบไปลูบมา
ละเอียดเด้ดูมันน้ำเขาเด้เฮาขุด นางเริ่มแต้มหมดแล้วบัดนี้
นี่ว่าลูกมันคักเนาะ
เอาเกลือบ่บัด
พิธีพิทันได้งาน
โอ้ ชุบน้ำแล้วก็เอาเกลือหุกเนาะ คือไว้เด้อดี
ให้มันนุ่มบ่หรือว่าจะไดนี่
ฮะ
เอาเกลือใส่
มันผุได้
มันผุแนวใด
นี่แหละตัวไฟใหม่มัน
กินดำๆมันเลย
ผุขูดออก้
โอ มันผุขึ้นมา
มันสิถ้าผู้การมันผุขึ้นมาเด้
ให้เขาลอกออกได้
บอกง่ายว่า
ขูดออกก็ให้
มันกัด
ให้มันเหลือแต้มแล้วนะ
โอ้ให้มันเหลือง
มันกัดเนาะ
มันกัด
ตัวนั้นมันก็ออกเบิดตัวนั้น
แนวนั้นเนาะ
กินดิ
หมูป่าเคยเฮ็ดในนี้ได้เนาะหมูป่าเนาะเฮ็ดตอนนี้
บ่หมูป่าบ่ค่อยถือเกลือไปหลาย
มีแต่ขูดเอาซื่อ
มีแต่เผาเรื่องแล้วก็ปาดลงได้เนาะ
เออ
ปลาเลยเด้อ ถ้าตัวใหญ่แห้งเสียก็เผาเนี่ยก็ปลาเลย
กินใช้ไฟเลย
กินเลย
กินใช้ไฟเลย
ปลาเลยหมูป่า
แม่นแล้วเอาปาดเลยแล้วเอานางมันมาเฮ็ดสมได้ดิ
แล้วเจอ เขาเห็นหนังแล้วเจอเขามาขายเป็นผูเด้เขาก็ว่าโอ้หมูป่าแถเนาะเขาว่านะบางคนเขาบ่เห็นหนังโอ้บ่เชื่อเด้
ผลยังยั่งอยู่
แม่นดี
ผลมันยังยั่งอยู่เหรอ
คนหยังเด้
แม่นเข้ามากแบบนั้นเลย
โอ้
คนโอ้จังหมูป่าหมูบ้านเว้ยว่า
ถ้าล่างดีๆเนาะ
คุณเลยเลย
กูด้วยแล้ว เรื่องแต้มเองมันดอกมันผูดีกว่ากั้น
โอ ตัวคักตัวเพิ่นว่าเด้อ งานนี้สิถือกัน
โอ้ เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น อันนังกรอบเพิ่นวะ
งามเป็นยังเนาะ
ประกอบและนางเหนียวนะบัด
นังเหนียวบ่
หนังนุ่มเลยนี่นะ
หนังนุ่มหนังนุ่ม
นุ่มมันยังนี่นะ
โอ้ยอันนี้เนาะบ่มันจะโอเคเนาะในคอนี่
ว่า ไฟเฮา บ่ถึงนี่
เครื่องมันมาประทัน นอกเขาเครื่อง เท่เลยนะ
ยังอยู่นะคือว่าแล้วเขาขูดเลย
ไม่ล่างนะ
นี่ล้างแล้วเลย
ที่เดี๋ยวว่า
ปีนเลย บ่ปีนบ่
รถก็
มีที่ดิ
อย่าได้ ได้ที่แล้วที่ จับแจวจักบาท
กันบ่ค่างานไปงานนั่งหมู
อืม
ไปประมาณว่าอยากเข้าเราอีกเลย ไปบ่ถือเพิ่น
ไผบ่ถือแล้วมันอยากติดๆเนาะ
เอ้ยหยาบหยาบติด ติดน้ำมัน
เด้อยำนังเด้อ
โอ้ติดสีออกมา
ไปบ่ถือเนี่ยเลยเพิ่นหยาบ ด่าเอาอีดิ
ตรงนี้บ่
เออนี่แหละเอาลงเลย ไปปิ้งหยัง หันแหละ อันนี้เสียบแล้วครับ
พวงนม กรอบเนาะ
คันว่าซี้นหมูป่า
แล้วกีมันออกมาเลยเนาะ คักหลาย
มันยังมีกินบ่
ตับหวานตับหวาน
โอ้ยเสียงหนอกเขาไอ้นี่
ต้ม เป็นเลือดตาเนาะ เป็นเลือดตาหมู
เดี๋ยวเว้ย คิด ว่าเอาแนวใส่หมอ
เนี่ยเขามองบ่ จะหน่อยจะหน่อย
เอาไงลบฟ้านี่ได้
เฮ็ดยังนี่เฮ็ดเลือดตาบ่
เลือด
โอ้ มีแต่เครื่องในล้วนๆเนาะ
นี่เด็ด ง่ายพี่
มานะ
กินบ่ได้ดอกคิวของผมมากอีดีดอก หิวบ่หนนะ
เรียบร้อยสำเร็จ เนื้อในถั่วดิน บาดนี้สิพามาทางด่านไปคั่วเขาเนาะบาดนี้เนาะ ไปคั่วเขาเป็นจะได้ แยกออกเป็นชิ้นเป็นขาแหละมาให้แม่คั่วเนาะเฮาก็ คั่วแต่กระตุ้นเป็นกระดูกเป็นหยังแล้วเบิดแหละ หมอสิแล้วแล้วบ่
ยัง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 
มันจะได้ยัง
มอสิแล้วละบ่ยัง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 เออ
สิส่งเมียเมื่อละบ่เดี๋ยวนี้ ชงเมื่อแล้ว
เพิ่งเลยสิป้ากันแหละ
ก็จะพาป้าได้ฮะก็มาถ่ายนี่
ไม่เบา
โอ้
ยังยังยัง
เฮ็ดแบบไหนนี่
ยังบ่ป้าดอก
เฮ็ดแบบไหนนี่
ปิ้งปิ้งปิ้ง
ทั้งปีกทั้งหลาบเด้อ
โอ้ปิ้งเนาะ
สิปิ้งแก้ม้
โอ สิปิ้งแก้ม
แกเบียบ
ทั้งปิ้งทั้งลาบโอ
ตัว้ในลาบ
แกเบีย
ตัวน้ำปิ้ง
แกมยังไม่ใหญ่เว้าระวังแกมเนาะ โตแกะว่านั้น
ได้เคียงหนึ่งเลย
เชียงหนึ่งเอาไปเลยได้เอาไปคุณได้ ไป จะได้ดูไปจะได้
ฮะ
ใช้เลยกันได้กินอยู่บ่เลย
เออได้กินดูได้กินอยู่
บ่หัวก็เรียกว่าพอคั่วบ่ได้กิน
กำลัง โอ้ได้กินกินโอ้พวกได้แหงได้กินก่อน
มีเรื่องได้เนาะ
หัว
พวกน้ำกินน้ำเนาะ
กับพัชนาบูดเมื่อบ่ได้ได้
โอ้ย ลืมบวงเด้อบวงใจ
โอ้ซอยหน่อยหน่อยเนาะ
มันจังคักแม่นบ่
แบบ
ซอยใหญ่บ่อยากนัว
แม่น
น้อยนี่นัวดิ
เนื้อมันบ่เข้าบ่
ป้าตัวดำเล็กเล็ก
นี่ดิ
มันก็ถึงกับเวลาเฮากินมันก็บ่อยากปานใด
มันจะตัดท่อนสั้นสิ